สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมาทำ ต้มข่าไก่ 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 ไก่บ้านแล้วก็ข่าอ่อนค่ะ เดี๋ยวเราไปทำกันเลยค่ะ พอดีเราได้ข่าอ่อนๆมาจาก สระแก้ว ขั้นแรกเราก็ไปปอกมะพร้าว เราเอามะพร้าวมาด้วยค่ะ เรา จะขูดมะพร้าวเองค่ะ ใช้กะทิสด มะพร้าวปอก เปลือก ปอกเปลือกมะพร้าวแล้วก็ ก็จะมาขูด ขูดแล้วก็คั้นเอาน้ำกะทิค่ะ มะพร้าวแห้ง พอดีเรากลับบ้านต่างจังหวัดเราได้มะพร้าวมาค่ะ แล้วเราก็มีกระต่ายขูดมะพร้าวอยู่แล้วด้วย เราก็เลยเอามาขูดเอง เพราะว่าถ้าเราได้กะทิสดแบบนี้ กับข้าวที่ทำมันจะอร่อยมากเลย หอม แต่ถ้าใครไม่สะดวกก็ใช้กะทิกล่องนะคะ ไม่จำเป็นจะต้องทำแบบนี้แต่ละในแบบของเราเราชอบทำเราก็เลยก็เลยทำแบบนี้อะค่ะ ก็จะหอมๆอร่อย ได้ความสดใหม่ของกะทิค่ะ แต่กะทิกล่องก็จะสะดวก เสร็จเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเรา ก็ไปขูด ขูดเสร็จแล้ว แล้วเราก็มาคั้นกะทิค่ะ ข่า ส่วนข่าอ่อนก็คือเราได้มาจากต่างจังหวัดเป็นต้นๆ แล้วเราก็มาปอกเองแบบนี้เลยค่ะ ข่าอ่อนๆสดๆ ใหม่ๆ ฤดูกาลนี้ต้องกินข่าอ่อนค่ะ ต่างจังหวัดเยอะมาก และนี่คือมะพร้าวที่เราขูดเรียบร้อยแล้วค่ะ ขาว เดี๋ยวเราก็คั้นน้ำ เราจะใช้น้ำอุ่นนะคะ น้ำอุ่น คั้นแล้วก็เติมเกลือไปนิดหน่อย คั้นนานๆ คั้นเอาหัวแยกหัวแยกน้ำเหมือนที่เราไปซื้อเลยค่ะ แต่ก็ใช้เวลาทำค่ะ แต่ถ้าทำได้แบบนี้ถ้าคนที่มีเวลาก็ถือว่าได้กินของอร่อย มากๆเลยค่ะ ยิ่งถ้าใครทำกับข้าวอร่อยอยู่แล้วด้วย ก็ยิ่งอร่อยเลยค่ะ แต่เราก็พอได้ แต่ความอร่อยอาจจะไม่ถูกปากคนอื่นหรือถูกปากตัวเองค่ะ เนี่ยค่ะ คั้นกะทิ สดๆหอมๆ เดี๋ยวเราจะแบ่งน้ำกะทิไปใส่แตงไทยเราด้วยค่ะ เรามีแตงไทยด้วย ทำกับข้าวต้องใจเย็นค่ะ เหนื่อยร้อนแต่ต้องใจเย็น น้ำกะทิขาวๆหอมๆ ได้กลิ่นความหอมขึ้นมาแล้วค่ะ แล้วก็แยกหัวแยกหางแล้วไก่ก็จะเป็นไก่บ้านค่ะ ไก่บ้านก็จะเนื้อไม่ค่อยเยอะ แต่ไม่ไม่ใช่ไก่แก่ อันนี้คือไก่อ่อนเลย อร่อย ขาก็อ่อน ไก่ก็อ่อนสุดยอดค่ะ ขาเราหั่นเรียบร้อย ล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ อ่อนๆแบบนี้เลยค่ะ ใส่ขาเยอะๆ ปกติที่เราเห็นแล้วก็จะมีขาน้อยๆใช่ไหมคะ ที่เราซื้อกินแต่อย่างเราเราใส่เพียบ แล้วก็หอมแดงบุก น้ำมะขามเปียกค่ะ เครื่องปรุงของเรา
ใส่กะทิค่ะ
น้ำกะทิ หอมๆ เราจะเอาไก่ไปต้ม ในน้ำเปล่าก่อนนะคะ เพราะ เรากลัวกะทิมันแตกมัน ส่วนหางเราก็จะต้มกับ
นี่ค่ะกะทิ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลย
ข่าค่ะ หางกะทิเราเอาข่าอ่อนลงไปต้ม เลย ไก่เราก็จะไปต้มกับน้ำเปล่านิดนึงก่อน อันนี้ข่าอ่อนเราก็ไปต้มกับหางกะทิค่ะ เสร็จแล้วถ้าหลังจากเดือดต่างคนต่างเดือดเราก็จะเอาไก่มาเทรวมในตัวนี้ อันนี้ไม่มีสูตรตายตัวนะคะ ก็คือเราก็ทำในแบบของเราอะค่ะ
สีสันค่ะ
นี่เลย หอมแดงบุกะข่าต้ม ใส่หางกะทิค่ะ เสร็จแล้วเราก็เอาไก่มาใส่เพิ่ม ที่เราต้มไว้
เราก็เติมหัวกะทิลงไปเลย
หลังจากนั้นเราก็จะใส่หัวกะทิ ลงไป ใส่หัวกะทิลงไปแล้วเราก็จะปรุงรสด้วยน้ำมะขามเปียกแล้วก็ น้ำปลาค่ะ น้ำตาลเราไม่ใส่ เพราะว่า กะทิก็หวานและหัวกะทิเพราะมันเป็นกะทิสด เราไม่ค่อยกินหวานค่ะ เราเอาแค่ความหวานจากกะทิอย่างเงี้ยค่ะ เติม แล้วก็ปรุงรส ปรุงรสแล้วก็ชิมค่ะ รสชาติ แล้วก็ใส่พริกไปนิดหน่อย พริก ถ้าใครชอบเผ็ดก็ใส่เยอะๆเลยค่ะ พริกมันก็จะสีสวย พอใส่พริกเข้าไปมันก็จะเพิ่มสีสัน เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ต้มข่าอ่อนไก่บ้านค่ะ พร้อมเสิร์ฟจ้า